อีกอันหนึงนะครับผมจะเป็น
ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น RedTouch นะครับ
RedTouch
RedTouch Pro นะครับ RedTouch Pro ตัวนี้เป็นเลเซอร์เครื่องแรกนะครับ ที่มีความยาวคลื่นเฉพาะเจาะจงกับคอลลาเจน
น้ำย้ำคำว่า
คอลลาเจน
คอลลาเจน
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เวลาเรากระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยเราต้องกระตุ้นผ่านน้ำในร่างกายแล้วทำให้น้ำร้อนขึ้นแล้วทำให้คอลลาเจนมีเกิดการสร้าง
ครับ
แต่ความยาวคลื่นของเครื่อง RedTouch เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นคอลลาเจนโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านน้ำเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ที่มากกว่า โดยที่เจ็บน้อยกว่านะครับเป็นยกการยกกระชับอีกตัวหนึ่งจุดเด่นของ RedTouch อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ <coughs> เขาสามารถที่จะใช้ในการรักษาฝ้าได้ด้วยนะครับ เรามี result เบื้องต้นที่เจอว่าฝ้าเนี่ยจางลง
อื ม
จากการที่เลเซอร์เนี่ยไปทำให้เส้นเลือด
เขา
หลอดเลือดหดตัว คือเลเซอร์ไม่ได้ไปจับฮีโมโกลบิน แต่ไปจับผนังหลอดเลือด
อ่า เลือดที่มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบ
ใช่แล้วทำให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัวหายไป
หดรัวลงอืม
เพราะงั้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถจะจัดการในเรื่องของฝ้าเส้นเลือดได้
แต่วัตถุประสงค์จริงของเขาคือคือ skin rejuvenation ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ skin rejuvenation การ tightening แล้วก็ wrinkle reduction หน้าใสขึ้นแล้วก็จางฝ้าด้วย
แล้วก็พบว่าหน้าใสขึ้นอ่า
ที่สำคัญตอนนี้ผลของเนื้อเยื่อที่เราเจอมาเนี่ยสามารถใช้คู่กับฟิลเลอร์ได้ เพราะว่าอยู่คนละชั้นกันฟิลเลอร์เนี่ยจะลงไปลึกกว่า
อ่า
ความลึกที่ RedTouch ทำเพราะฉะนั้น
ความยาวขึ้นเท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้ หกเจ็ด หกเจ็ดห้า นาโนเมตรครับ
หกเจ็ดห้านะไม่
จริงๆหกเจ็ดห้านาโนเมตรเนี่ยมันมีในตลาดสักพักนึงแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าความยาวคลื่นตัวนี้สามารถออกมากระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วย นอกจากการที่ DEKA เนี่ยเขาค้นพบว่ามันมี chromophore ใหม่ที่เป็น chromophore คอลลาเจนเลย
คอลลาเจน
อ่าเมื่อก่อนนี้เราจะรู้จักแต่ chromophore ฮีโมโกลบินเมลานิน
โมโกลบินเมลานิน water อ่า
น้ำ ตอนนี้มี chromophore ที่ชื่อคอลลาเจนโผล่ขึ้นมาใน absorption curve แล้ว ใช่ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกที่ target
น่าสนใจมาก
ไปที่นั่นเลยโดยตรง
นะครับเพราะว่าคือคือเนี่ยคอลลาอันนี้หมอเพิ่งเคยเพิ่งเคย
ใช่
เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินเลย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น contact cooling ที่อุณหภูมิเนี่ย
เย็นเย็น
fix ไว้ที่ ห้า องศา เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันการ burn ได้จากตัวผิวเลยใช่ครับผม
การ burn จาก cryoburn ครับผม ก็คือก็มันก็จะปล่อยแสดงว่าข้างบนก็จะแบบส spare มันลงลึกได้เท่าไหร่อะฮะ
ใช่ ตัวนี้ประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลครับผมหนึ่งมิลที่สามารถกระตุ้นเฉพาะคอลลาเจนอย่างเดียว
หนึ่งมิล ก็คือ reju นั่นแหละอ่าคอลลาเจนแล้วก็แบบริ้วรอยต่างๆ
ใช่
แล้วก็
ถูกต้อง
น่าจะได้เรื่องของฝ้าเพราะว่าไปทำให้เส้นเลือดหด
ใช่ครับ ความเด่นของเขาอยู่ที่เขาสามารถรักษาริ้วรอยได้ โดยที่ไม่เจ็บไม่มีสะเก็ด
อื ม
เพราะปกติถ้าเราจะรักษากลุ่มริ้วรอยหรือแม้กระทั่งกลุ่มหลุมสิวเองก็ตามเนี่ยมันจะต้อง ablative แล้วมันต้องมีสะเก็ดแล้วแล้วก็เจ็บ
อืม
ตัวนี้ไม่เจ็บอ่าสามารถไม่ต้องใช้ยาชาก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เครื่องรักษา wrinkle fine wrinkle ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาชาไม่เจ็บ แล้วก็ไม่มี downtime เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกๆตัวแรกเลยครับโอ้
น่าสนใจน่าสนใจ คอลลาเจนเพิ่งเคยได้ยินเลย
ที่เป็นตัวเด่น ใช่
อ่ะ เห็นนี้ควรจะได้ไหม